ย่าหยำข้าวให้เนี่ย ข้าวกับตับหมูอบ เพื่อนๆท่านผู้ชม เราจะให้อาหารผ่านศึกกับป๊อปปี้ เป็น ตับหมู อบมาค่ะ ตับหมูอบนะคะ กำลังขยำอยู่ ก็เอาไป อันนี้อบวันนี้อบกับกระทะไม่ได้อบกับไมโครเวฟ พอดีตับก็จะค่อนข้างอยู่ในช่องฟิตก็จะ สด ก็เลย ลองอบกับกระทะดูบ้าง แต่ ใส่น้ำปลาแค่นิดเดียวไม่ได้ใส่เยอะ เพราะว่าไม่อยากให้เขา กินเค็มมาก เดี๋ยวจะเป็นไตกันซะเนาะ ระวังไปซะทุกอย่าง เขาและเราจะได้อยู่กันนานๆ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อน รอ รอน้องด้วย รอน้องไหม รอน้องไหม ก็รอนะ ไม่ ไม่ ไม่มูมาม เป็นสุนัขที่ไม่มูมาม ข้าวก็ ข้าว ข้าวนี่หุงไว้ หุงไว้แต่เมื่อวาน แล้วก็อบไมโครเวฟ ข้าวเขากับข้าวเราเป็นข้าวเดียวกันเลยค่ะ แต่แบ่งกล่องว่าอันนี้ของ ก็แล้วแต่ของใคร บางทีก็คนกินมากินเนี่ย แต่แบ่งเป็นกล่องกล่องกล่องไว้ กินเหมือนกันค่ะ แต่เขากินดีกว่าเราอีก เพราะว่า เขาจะกินตับเราอาจจะกินผัก เราไม่ค่อยกิน เมื่อก่อนเป็นคนชอบกินตับนะคะ ตับวงตับหวานนี่ชอบมาก เดี๋ยวนี้ ไม่เอาละ เบื่อ ตั้งแต่เลี้ยงหมาหมาชอบอะไรเราจะไม่ชอบอันนั้น เพราะเราจะเสีย คือเราจะเสียสละให้ เพราะเราก็ชอบอะ แต่เราเสียสละ เพราะว่า อย่ากินเลย เอาไว้ให้เขาดีกว่า แล้วก็เราก็จะได้ไม่อ้วนด้วย อยากกินเนื้อมากก็เป็นภัยเนาะ สวัสดีค่ะ จะกินแล้วใช่ไหม อ่ะ มางี้ลูก มางี้ มางี้ พี่ผ่านไปทางนู้นไป เผื่อน้องมา ไปดิ หันหน้ามาไปนู่น เดินไปนู่นก่อน เดินไปนู่นก่อน เออ ดีมาก อ่ะ นั่ง มาป๊อปปี้มา ป๊อปปี้จ๋ามา มาหาย่านี่ มา เร็ว มา เร็ว มา เราจะกินก็มาดิ อ่ะ นั่งลงก่อน นั่งลง นั่ง ขอมือ ขอมือก่อนค่ะ อ่า มือ แล้วก็นั่งลง แล้วก็นั่งลง เร็ว กินไหม ตับหมู ตับหมูน่าจะกินอยู่นะ บ่ายสองแล้ว อ่ะ กินเนาะ เขาจะรู้แล้วเขาเบื่อตับไก่ แต่ตับหมูเนี่ยพอได้อยู่ ตับหมูตับไก่ร้อยสิบห้าบาทนะโลนึง ตับหมูยังแค่ร้อยห้าบาทแมคโครนะคะ ไปทีนึงก็ซื้อมาสองสามโลใส่เอามาใส่แบ่งใส่ถุงถุงละประมาณสองขีดไว้ ถุงละสองขีด คือเวลาเราซื้ออะไรเนี่ยถุงเราก็จะเก็บมามาล้างล้างล้างแล้วเพราะว่าถ้าใส่กล่องไว้ช่องฟรีซเนี่ยมันจะ ถ้าใส่กล่องมันจะเปลืองพื้นที่ใส่ถุงเนี่ยชั่งกิโลเลยค่ะ ถุงละสองขีดสองขีดแล้วเวลาจะอบก็อบแค่สองขีดแล้วมาคลุกเขากินมันจะพอดีก็ได้หลายวันอยู่ พี่ผ่านพี่ผ่านไม่นั่งเลยวันนี้พี่ผ่านยืนกินเลย พี่เก่งจังลูกโอ้โห พี่ผ่านก็เก่งแต่พี่ผ่านไม่นั่งเลยนั่งสิคะนั่งลงลูก มันเลื่อนเห็นไหมล่ะถ้าเรายืนกินอย่างเงี้ยมันก็เลื่อนไปเดี๋ยวก็เลื่อนไปจ้าเอกับน้องหรอก กินเร็วมากเลย หิวดิ หิวดิหิวดิหิวดิ เมื่อเช้ากินไข่วันนี้ก็ทำเป็นลืมๆแล้ว พอดีทำนู่นทำนี่ บ่ายสองกว่าละถึงจะนึกได้ว่าอ้าวยังไม่ได้ให้อาหารกินเลยเห็นว่าเดินตามจัง หิวละ พอไหม พอก่อนเนาะยังมีไก่ไก่อบอีกสองน่องน่องตัวละน่อง แต่ไว้ก่อนอย่าให้กินเยอะเกิน ถ้าไม่หิวไม่ให้กินจะกินเม็ดไปเลย จะพยายามลดความอ้วนป๊อปปี้อยู่เนี่ยค่ะ ป๊อปปี้เริ่มพอเวลาวิ่งวิ่งด้านบ้านอะเจอหมาข้างนอก วิ่งแล้ว อืมจะเสียศูนย์อยู่ด้วยเพราะว่าตัวเขาอ้วนขาเขาเล็ก เด็กหมาอ้วน แต่ป๊อปปี้นี่มีทรงอ้วนมาแต่เด็กๆแล้ว เพราะเขาจะกินเก่งมากเพิ่งมาระยะนี้แหละที่ว่าจะเลือกอาหารอาจจะเบื่อแล้วเป็นสาวแล้วนี่ เห็นพี่ผ่านดมก้นอยู่เลย อร่อยไหมล่ะลูกโอ้โหนี่ปลื้มเลยเราเราเวลาหมากินหมด อ่ะนี่เหลือหน่อยนึงนี่ เลียเลย ภาชนะนี่เลียนี่เราก็ภาชนะนี่เป็นรองอาหารมา ก็ เก็บไว้จะได้ไม่ต้องซื้อภาชนะ เอามา แล้วกินเสร็จก็ล้างเราก็ล้างทำความสะอาดคว่ำไปเยอะมีเป็นสิบเลย อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัด แต่กับหมานี่เต็มที่ <laughs> เอา เอา ของพี่ผ่านหนูกินไปพี่ผ่านจะกินแล้วเหลือ แล้วจะไม่เลียแบบป๊อปปี้ป๊อปปี้จะเป็นหมาเลีย เลียเจ้าของนี่เลีย ทั้งคู่แต่เลียอาหารนี่ป๊อปปี้จะเลียแต่พี่ผ่านไม่เลีย <laughs> เลียเป็นไหมไหนขอบคุณครับจุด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 หน้าตีนักหน้าตี ไหนป๊อปปี้ดูสิ ชอบให้คุยคุยคอ อันนี้ อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเด็กดีเด็กดี อืมอ่ะพอแล้วพอแล้วลูกพออย่ามา เล่นด้วยไม่ได้ก็จะมาซุกอยู่ที่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรแหละแน่นอนแหละแน่นอนแหละ อ้อนอ้อนเชียเดี๋ยวน้องก็อ้อนอีกพอเราอ้อนปุ๊บน้องจะเข้ามาเบียดนะ แต่ไม่ค่อยหรอกเพราะว่าตัวที่เบียดคือตัวนี้เนี่ยมา มาเห็นไหมเรามา ยอมกันไม่ได้โอ้ต้องด้วยต้องด้วยอย่าถีบน้องสิลูก ไว้แกนี่ อืม แบ่งกันแบ่งกัน <laughs> แบ่งกันแบ่งกันไม่ถีบน้องนะ เนี่ยแล้วก็รักมันเนาะ ตัวนี้ชื่อพานศึกคนข้างคนข้างในหมู่บ้านเขาเดินมาผ่านเขาเรียกผ่านฟ้า ไม่ใช่ผ่านฟ้ามันคือผ่านศึก นี่นี่คือป๊อปปี้ ป๊อปปี้หนูเป็นบางแก้วค่ะ หนูเป็นบางแก้วค่ะนี่ล่ะเป็นบางแก้วปะ เป็นบางแก้วค่ะ ดุไหมเนี่ยไม่เห็นจะดุเลยเนาะ แต่ว่าจะดุไม่ดุนี่ วันก่อน ที่ตอนที่ พอดีลูกๆหลานๆก็เขาก็จะเข้ามานานๆที ลูกชายคนเล็กก็จะจะนวดเป็นก็จะมานวดให้แม่ เชื่อไหมว่าพานศึกเนี่ยเป็นหมาที่แบบโหรักย่ามาก มอง ไม่วางตาเลยกลัวเขาจะทำร้ายย่า เขาจะไม่นอนเลยจนกว่าเขาจะกลับไปนะคะ ไม่ เขาปกติเขาวันเขาก็จะนอนมุมใครมุมมันแต่เห็นก็นวดย่ากลัว คงกลัวทำร้ายย่า มองเขม็งลูกชายยังบอกโอ้โห ดีเนาะ เป็นหมาที่แบบ แสดงออกได้ รู้สึกได้เลยว่าเขาเป็นห่วง ขอให้ได้อารักขาแล้วเลย ถึงเรียกผู้พิทักษ์ <laughs> ผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์ติ๊งตอง <laughs> เนาะเนาะเนาะอ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ